ไหว้ท้าวเวสสุวรรณให้ปัง เปิดเคล็ดลับ 5 ราศีนี้ต้องรีบไปด่วน เทพองค์หนึ่งที่คนนิยมไปไหว้อย่างมาก นั่นคือท้าวเวสสุวรรณ ซึ่งท้าวเวสสุวรรณถือว่าเป็นเทพที่เราสามารถขอพร ครอบคลุมได้หลายอย่าง โดยเฉพาะเรื่องเงินเงินทองทอง โชคลาภนี้ ขอแล้วมีโอกาสได้สูง เพราะตามตำนานท้าวเวสสุวรรณหรืออีกชื่อคือท้าวกุเวร จะมีบุษบกวิเศษ ราชรถที่เวลาเดินทางไปที่ไหน ก็จะมีเงินทองเพชรนิลจินดา ไหลร่วงลงมาเสมอ แถมตำนานทางอินเดียยังเชื่ออีกว่าท่านเป็นยักษ์เฝ้าสมบัติ เพราะฉะนั้นถ้าใครจะขอเรื่องเงินเงินทองทอง บอกเลยต้องมาไหว้ท้าวเวสสุวรรณด่วน การขอพรต่อหน้าท้าวเวสสุวรรณไปวัดก็ได้ หรือหน้ารูปเคารพก็ได้ ถ้าไปวันขึ้น15 ค่ำได้จะดีมาก เตรียมดอกกุหลาบแดง9ดอก ธูป9ดอก ท่องนะโม3จบ ท่องคาถาบูชาท้าวเวสสุวรรณ จากนั้นให้บอกชื่อนามสกุล วันเดือนปีเกิด และขอพร และ5ราศีที่ควรไปไหว้ท้าวเวสสุวรรณเพื่อความปังในชีวิต ขอแนะนำให้คุณหาโอกาสไปไหว้ท้าวเวสสุวรรณ คือราศีมีน กุม กัน พฤษภ และเมถุน เพราะทั้ง5ราศีนี้ ถือว่าเป็นราศีที่ดวงมาแรงในเรื่องเงินทอง โชคลาภ ผลประโยชน์อยู่แล้ว หากมีโอกาสได้ไปไหว้ ก็จะเป็นการเสริมความปังเข้าไปอีกขั้น